ร่างกายของมนุษย์ประกอบไปด้วยน้ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไต อวัยวะที่ทำหน้าที่หลักในการกรองของเสียที่อยู่ในกระแสเลือด และขับออกนอกร่างกายทางปัสสาวะ พร้อมช่วยปรับสมดุลของน้ำและเกลือแร่ภายในร่างกายให้คงที่ ซึ่งจะทำให้เซลล์ต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชีวิตสังคมยุคใหม่ มักทานอาหารที่เต็มไปด้วยโซเดียมปริมาณสูง มีการพักผ่อนน้อย ดื่มหนัก เป็นสาเหตุที่ทำให้สุขภาพไตเสื่อมลง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีไทด์ตัวช่วยดูแลสุขภาพไต มีส่วนประกอบที่สำคัญคือ สารสกัดจากต้นแดนดิไลออน อุดมไปด้วยสารที่ชื่อว่าทาแล็กซาซิน มีคุณสมบัติในการชะล้างสารพิษ ช่วยระบบไตขจัดสารพิษออกจากร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยกรองสารพิษออกจากเลือด สารสกัดจากชีแซนดราพืชสมุนไพรที่รู้จักกันมาเป็นพันปี ที่ใช้ในต้นตำรับยาสมุนไพรจีน ช่วยบำรุงไตโดยเฉพาะ สารสกัดจากเห็ดหลินจือ ช่วยละลายใยแผลเป็นให้อ่อนตัว ไม่ให้ไปรัดเส้นหลอดเลือดที่หล่อเลี้ยงไต ทั้งนี้ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติอื่นๆอีกมากมาย เพื่อร่างกายที่สมดุล และดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นอย่างยั่งยืน ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีไทด์